TPR Channel เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับเพื่อนผมเหมือนเดิม อ่ะ เพื่อนผม ไม่พูดกันหน่อยเหรอ
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม
เออวันนี้เรามาเล่นกันใน All Star เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเพื่อนผมไปไปฮึดกันมาจากไหนไม่รู้เสือกมาเล่น อุ๊ย ไม่รู้ไปเล่น All Star กันมาจากไหน อยู่ดีก็มาติดกันเฉยเลย ที่ผม
โอ้ยลองดูหัวเราดิหัวเราตาย
โอ้ย นาย นายติดบั๊ก ไป ไปเล่นอะไรกันดี ไปเล่น story ละกัน ไป โอ้ยเราด้วย
ไปเพื่อนเราด้วย
go โอ้ย lag อะถ้า lag ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเหมือนเดิมครับ ผมอัดหน้าจอ
ผมเล่นอยู่สับครับผม
เลือกเลยเพื่อน ไป
มาครับ
เล่นโทรศัพท์ทุกคนเลย
โอ้ยแฟน
เล่นกันสามคนมันต้องยากแน่นอน อยากรู้สาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปรู้ไหมเพราะอะไร ผมตัดไม่ทัน คลิปมันนาน
แล้วก็ขี้เกียจนะครับ
ไม่ได้ขี้เกียจครับ ผมลืม
เฮ้ย ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเข้า All Star Tower ดี
ดี ดีดีไว้ไว้
ดีอะไรครับ
เอ้ย เพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวติดเหลืองเพื่อนเดี๋ยวติดเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุณคุณนะคุณคุณนะ
เดี๋ยวติดเหลืองเพื่อนเดี๋ยวติดเหลือง
เดี๋ยวติดเหลืองกันได้อะโอ้
มี
มาครับเรามาวางคุณพ่อกันนะ
อ่ะ ผมต้องกราบขออภัยทุกคนคนดูทุกคนด้วยนะครับ
พ่อคนนี้เจอลูกเมื่อไหร่ครับก็จะขวดทันทีครับคอยดูนะครับ
เออ เดี๋ยวก่อนเพื่อนฉันขอพูดก่อน ที่เห็นอย่างนี้เพราะว่าผมอยู่กับเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนผมมันทะลึ่งนะ
นะน้องไม่ได้ทะลึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใจเกเรไปเลยเพื่อน
พวกเราไม่ได้เรื่องเลยนะ
ใจเกเรนะใจเกเร
พวกเราใจเกเรเฉย
โอ๊ย
ทุกคนครับ
นี่ก็จะเป็นไอพอร์เชอร์เพิ่งมันมันมันเพิ่งมาติดวันนี้นี่แหละ
ตอนก่อนที่ผมจะมาเล่นผมพูดว่าผมไม่เล่นน่ะไม่สนุกเลยอ่ะ
แล้วก็จนพระเจ้าพาตัวมาจนได้อะสุดท้ายมันก็ต้องยอมเล่น
ใช่โดนพระเจ้าลากคอมา
เลยเลย
เออ ใช่
พระเจ้านั้น
ก่อนก่อนหน้านี้ที่ เห็นว่าผมเงียบๆไปก็คือ ผม
นี่
ไม่อยากพูดครับ
เซเวอร์ของข้า
เสียงเพื่อนผมเบาก็ต้องกราบขออภัยถ้าเกิดเสียงเพื่อนผมเบาไปให้คอมเมนต์บอกเลยนะครับ
ไปเซเวอร์มันยืนอยู่ตรงกระดูกอะ ทุกคนคร ทำไมเซเบอร์มันมันมายืนอยู่ตรงกระดูกอะครับ
เออที่เห็นผม
ใครมาวางไว้เนี่ย
วิ่งวิ่งอย่างนี้เพราะว่าผมมันเป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วเล่นกับใครผมก็ต้องทำนะ
ใครวางเซเบอร์สารภาพมา สารภาพมาครับใครวางเซเบอร์อย่างนี้
โอ้ย
น้องนนี้ไม่รู้
บอกมาครับ
น้องตรงนี้กำลังกระโดดเล่นอยู่ แต่ว่าตูนนายใช่ไหม
อ่ะผมวางโกคูแล้วกัน
อ๋อ
แนวเซเบอร์มามาไม่ต้องกระโดดใช่ไหม
อ๋อ
ฉันไม่มีเซเบอร์เพื่อน
เอสไอสอง
ฉันเอา
สวัสดีครับยินดี
บลูลี
ต้อนรับ
ไม่ใช่ดีบลูมา
พวกเรา
พอส
หมาหมา
พอสไปจัดการตูนเลยจะระวังเซเบอร์ชนชนกระดูกมันเป็นคนทำ
พอถึงเวฟที่ตึงๆเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูนะ พอดีว่าผมมาเถื่อน
ตาตาตาเตะหน้าให้จับมัน
โอ้ไม่ดรีม ไม่นะ มันไล่จับกันอีกแล้วเล่น Infinite ก็เป็นอย่างนี้กัน
ว้าวมันลงไปแล้วลงไปด้วย
เราจะผัดกันไปทีละคลิปถ้าพวกคุณผู้ชมอยากดูแมปไหนก็บอกกันมาได้นะโอ้โหเพื่อนผมนี่ก็เสียงดังกันจริงๆเลย อ้าวมือผมไปกดหยุดอัดอะลืมขอโทษครับ
พระเจ้าหลบได้พระเจ้าหลบได้แล้วจริงๆเลย หลบแล้ว
มึงเป็นอะไร
เฮ้ย
พระเจ้าจู
ผมอาจจะไม่ได้ตัดมากนะเพราะว่าผมตัดยังไม่เป็นผมก็ฝึกอยู่ตลอดนะ
โอ้ย คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมขอโทษครับเมื่อกี้ผมผมพูดคำว่ามึงครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับอยู่กับเพื่อนครับผมคุณพอสอยู่กับเพื่อนครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรแล้วนะคำหยาบได้
ถ้าคุณผู้ชมรับไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า
โอเคครับ ก็จะไป
ผมก็ยังเป็นเด็กอะผมยังคุมสติ <laughs> โอ้พูดผมเป็นคนบ้าเลยอะ
เอาดังเกินไปนะ
พูดผมเป็นคนบ้าเลยอะ
งั้นฉันจะพูดแบบชายดีเลย
เดี๋ยวพวกใจเกเรตอนนี้สิเพื่อน
นาย
ไปใจเกเรกับน้องเมตุน
นายมันบ้า
ได้นะ ต้องพูดได้นะ
ใจเกเรน่ะ เฮ้ยเสียงจอนนี่เครดิตจอนนี่
ทุกคนครับ มีใครอยากดูผม
พระเจ้าใจเกิน
มีใครอยากดูผมเล่นคนเดียวบ้างครับ ผมเล่นคนเดียวได้ครับผมเปิดช่องอยู่ครับ แต่ผมไม่
อะถ้า
ทุกคนอย่าลืมไปกด
บอกช่อง
คุณผู้ชมอยากรู้ว่าเพื่อนผม
dislike ให้มันด้วยนะไอเนี่ย
นั้น
อย่าลืมไปกด dislike ให้มันด้วย
โอ้ยกดไลค์ทีโอ้พวกเราต้องสามัคคีกันใช่
สามัคคีคือพังแน่นอน
กดไลค์ผมหน่อยครับ
<laughs> สามัคคีคือพังใช่ไหมคุณผู้ชม
อุตส่าห์ทำคลิปใหม่ไปหน่วยนายเซลฟ็อกครับ ไม่รู้กูจะเอาไว้สิ่งที่ทำไมแล้ว
อ้าว ชื่อช่องว่าอะไรบอกด้วยเดี๋ยวตูนตัดขึ้นให้
เดี๋ยวตัดขึ้นให้นะพอดบอกชื่อช่องมาเลย
เอ่อนวัฒพลปาทองมั้งภาษาอังกฤษอะครับ
โอ้โห ชื่อเลยนั่นน่ะนั่นชื่อเลยนะชื่อเพราะเลย
เออ นวัฒพลปาทองภาษาอังกฤษนะครับ ขอย้ำ
ภาษาอังกฤษกูงงภาษา
และใครเดียวนะครับ ทีมเดียว ที เอส อาร์ สงกรานต์
เฮ้ยพวกเราต้องเพื่อนกูหายไปแล้วแหละ
ทีเอสอาร์ใครรู้จักปะ ช่องดังเลย ช่องเขาดังครับผม
ตูน อืมตูน
ผมโพส
อะไร
ผมโพสต์คลิปเดียวอะต่อวันหนึ่งอะ
อะไรเพื่อน
วันหนึ่งนะ
ต่อวันหนึ่งโพส
โอ๊ย
ผมมีจะบอกครับ
เราเป็น
ผมมีจะสารภาพให้ทุกคน ตอนหนึ่งปีผมโพสต์คลิปหนึ่งครับหนึ่งปีผมโพสต์คลิปเดียวครับ
ไม่ได้สิคุณพอสถ้าคุณอยากจะดังคุณต้องทำ
พอสพวกเราต้องเปลี่ยนชื่อของจองกันแล้วแหละ เพราะพวกเราเราเป็นที่สุดแล้วกันนะ เช่น เราก็ต้องขึ้นด้วยตัว S T แล้วก็ตัว เพื่อนนายชื่อว่าอะไรชื่อเล่นนายอะ T ใช่ปะ
ใช่
อ่ะนายก็ตั้งชื่อไปเลย
โอ้ย
T S T ที่เรา T S T หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออนั่นแหละ
นายนายตั้งเป็นชื่อที่นำชื่อหน้า เราตั้งตูน ตัวทีก็คือตูน P R ก็คือพัชรตนายรอดภัย